แม่ทัพภาคที่สอง ลั่น พร้อมตอบโต้ หลังทหารพรานเหยียบกับระเบิดชายแดนสุรินทร์ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์กลับมาตึงเครียดอีกครั้ง หลังจากเกิดเหตุการณ์น่าสลดใจเมื่อช่วงเช้าวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สิบเอก ธีรพล เพียรขันที ทหารพรานสังกัดหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหกหนึ่งศูนย์ ได้รับบาดเจ็บสาหัสขาซ้ายขาด จากการเหยียบกับระเบิดสังหารบุคคล ชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนบริเวณปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ล่าสุดพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง ได้ออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าการลักลอบวางกับระเบิดครั้งนี้ถือเป็นการยั่วยุและละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน พลโทบุญสินย้ำว่าเรามีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะปกป้องกำลังพลของเรา และพร้อมใช้มาตรการตอบโต้ โดยเปรียบเทียบว่าการวางกับระเบิดไม่ต่างจากการถูกยิง การตอบโต้ในระดับหน้างานจึงเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ และเป็นคนละส่วนกับการเจรจาทางการทูต ซึ่งกองทัพได้รายงานเรื่องนี้ให้ผู้บัญชาการทหารบก และรัฐบาลทราบเพื่อดำเนินการประท้วงในระดับสากลต่อไป แม้จะคาดการณ์ว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่ยอมรับก็ตาม แม่ทัพภาคที่สองยังได้สั่งการให้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงโดยจะนำเทคโนโลยี อย่างเช่นกล้องวงจรปิดและโดรนเข้ามาใช้มากขึ้น รวมถึงใช้เครื่องจักรในการเคลียร์เส้นทางเพื่อลดความเสี่ยงของกำลังพล อย่างไรก็ตามแม้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงจะแสดงท่าทีพร้อมตอบโต้ แต่กองทัพภาคที่สองและกองกำลังสุรนารีได้ออกแถลงการแจ้งเตือนประชาชนว่า โดยรวมแล้วสถานการณ์ชายแดนยังถือว่าอยู่ในสภาวะปกติ ไม่ได้ตึงเครียดดังที่ปรากฏในโซเชียลมีเดีย และขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก เหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สี่แล้วที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากกับระเบิดในลักษณะเดียวกัน ซึ่งสร้างความกังวลต่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนเป็นอย่างยิ่ง และต้องจับตาท่าทีของทั้งสองฝ่ายต่อไปอย่างใกล้ชิด